ครับ เรามาอัปเดตเรื่องของตัวแถบในตัวเว็บไซต์ เอส เอส โอ นะครับ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมนะครับ ว่ามีแถบอะไรเพิ่มขึ้นบ้างไหมครับ เท่าที่ดูนะครับ มีเพิ่มขึ้นมาสองแถบนะครับ ก็คือจากตัวเดิมนะครับที่เป็นพวกเลี้ยงดูบุตรคลอดบุตรแล้ว ก็จะมีแถบเรื่องคุณสุชาตินะครับ มาปลอดภัย เดินทางระยะยาวกับประกันสังคม มีแถบของคุณทศพลนะครับ กิจวงศ์วิมานนะครับ คุยเรื่องการเดินทางนะครับ ว่าเจ็บป่วย เจ็บป่วยในช่วงสงกรานต์เข้าที่ไหนก็ได้ ซึ่งมันก็เข้าลักษณะของ ยูเซป อยู่แล้วนะครับ ผลสุดท้าย เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงกลับมาที่โรงพยาบาลต้นสังกัดครับ แล้วก็เป็นอันเดิมนะครับ ลดเงินสมทบทั่วไป ตัวประกันสังคมประชาพิจารณ์ยังไม่ได้มีแถบเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ยังขอประชาสัมพันธ์อันนี้เหมือนเดิมครับ